เพื่อนๆครับ เคยประสบปัญหาพิมพ์งานเอกสารที่มีความสำคัญออกมาแล้วเนี่ย มันเสียหายเนื่องจากโดนน้ำหกเลอะเทอะไหมฮะ ตอนเนี้ยนะฮะเรามีเทคโนโลยีหมึกกันน้ำออกมาแล้วสำหรับเครื่องปรินเตอร์ inkjet นะครับ หมึกกันน้ำมันสำคัญยังไงนะครับ เอาไว้ป้องกัน ผลงานนะครับ เอกสารรายงานเสียหายเนื่องจากโดนน้ำนะครับผม ถ้าเกิดว่ามีหมึกกันน้ำแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเอกสารที่มีความสำคัญของเพื่อนๆเนี่ยจะโดนน้ำแล้วเสียหายนะครับ เรามาป้องกันก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับ ด้วยหมึกกันน้ำกันดีกว่านะครับ สำหรับหมึกกันน้ำนะครับ ก็จะมีคุณสมบัติเด่นนะครับ ในเรื่องการนำไปพิมพ์งานเอกสารนะครับ รายงานที่มีความสำคัญนะครับ หรือว่าจะเป็นสำเนานะครับ ทะเบียนบ้าน ทะเบียนรถนะฮะ อะไรก็ตามแต่นะครับ สามารถใช้หมึกกันน้ำพิมพ์ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบพิมพ์กัน แล้วก็มาดูกันว่าคุณสมบัติกันน้ำของหมึกกันน้ำเนี่ยมันสามารถกันน้ำได้จริงไหม กันน้ำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ มาพิมพ์งานกันเถอะ ครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบคุณสมบัติหมึกกันน้ำกันนะครับ วันนี้เราเตรียมสายยางฉีดน้ำมาด้วยนะครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ นะฮะ อันนี้ สามารถกันน้ำได้จริงนะฮะ จะสังเกตว่า นะหมึกไม่หลุดลอกออกมานะฮะ ยังเหมือนเดิมเป๊ะเลยกับตอนที่ยังไม่ได้ฉีดน้ำนะครับผม ครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทดสอบคุณสมบัติของหมึกกันน้ำนะครับ ก็พบว่าสามารถกันน้ำได้จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับบ๊ายบาย